ทีมงานครับทีมงานครับ ทีมงาน เค พี เอส ครับพอเรือครับพอเรือคนโก้ยิ้มหวานเลย สีก็เฮียหลังจากถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปร่วมแล้ว ทีมงาน เค พี เอส เดินทางมาจากฝั่งลาวเนาะครับ มาเที่ยวทะเล เก๋กับลูกสาวเก๋หน้าตรงเนาะ เฮียเสือลาย นะครับเฮียทำมาเสิร์ฟครับ นี่ก็ลูกสาวและก็เก๋ครับ ท้องทะเลจันทบุรีครับ วิวสวยครับ ภาพสวยวิวสวย คนก็เยอะสมควรนะครับ
ครับอันนี้ก็จะถ่ายรูป ยูทูบครับ อ่านถ่ายลงยูทูบครับ
ครับ ครับครับ
ถ่ายลงยูทูบครับ
แม่นแหละครับ
ครับครับ
ม่วนบ่ครับมาเที่ยวทะเลม่วนบ่ครับ
ม่วนครับม่วนครับทะเลบ้านผมครับทะเลบ้านผมครับ
โอ้ครับ
ทะเลบ้านผมเองครับ
ม่วนจังครับผมมาจากฝั่งลาว
น้ำคลองครับน้ำคลองน้ำคลองน้ำคลอง
น้ำคลองบ่ครับ บ่แม่นทะเลบ่ครับ
แม่นครับน้ำคลอง
น้ำคลองบ่บ้านผมเอิ้นน้ำคลองนี่บ้านคุณเอิ้นทะเลนี่ ครับโดยเฉพาะ เจเฮียครับ มีบิกินี่ ไอซีบิกินี่ก็มีนะครับทีมงานมาจาก เค พี เอส ของเราครับ เดี๋ยวจะซูมมาดูครับ สวยงามมากครับ ทีมงาน เค พี เอส คอมมาเสิร์ตของเราครับท้องทะเลสวยงาม ผู้คนเยอะแยะครับดูน้ำทะเลครับ สวยงามมากๆครับ สวยงามครับ สวยงามมากครับ เห็นแต่ในทีวีครับวันนี้เราไปเห็นด้วยตัวเองครับสวยงามมากครับ ทะเลจันทบุรีครับ ทะเลจันทบุรีครับ ดูสาวบิกินี่ครับ สาวใส่ชุดบิกินี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ สวยงามมากครับไปแล้วครับ ชอบเธอจะมองหาใครอยู่ครับ ตอนนี้ครับ เด็กเสียงครับ นี่แหละครับมีคนเดียวครับในช่องเราครับ พี่เขาคนเพื่อชีวิตครับ หน้าตาโหดอย่างนี้แต่ชอบเพลงเพื่อชีวิตครับ โดยเฉพาะพี่แอดครับ
แต่ ตำรวจคิตตี้นะครับ ไม่ว่าหน้าโหดตำรวจคิตตี้
หน้าโหดจะโมจิตตี้ครับ นี่ครับ พี่คนสวยเรา ไปก็เต็มที่เลยครับวันนี้ เล่นน้ำทะเล สวยงามมากจริงๆ ท้องทะเลสวยงามมากครับที่คนก็มากครับ ที่โซนนั้นก็เยอะแยะครับคนมากจริงๆครับ สวยงามมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ่าวเดชพากินพาเลาะครับ ขอพักคลิปไว้แค่นี้นะครับ พักคลิปไว้แค่นี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ